นะครับวันนี้เจ้าเพชรสุวรรณนะครับเนาะเพิ่นมาออกงานครับมาออกงานมาออกบูธอยู่ นี่แหละอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิครับ อ่างานกลุ่มเขาใหญ่ <laughs> บุญคุณล้านครับอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิเนาะเพิ่นเอามาออกงานนี่ครับอ่าเจ้าเพชรสุวรรณกับของอาจารย์เทวาครับตัวนี้เป็นลูกของมังกรยกนะครับเนาะเป็นลูกของมังกรยก ที่ก็ แต่ก่อนแต่ก่อนนี่อ่าพอมังกรยกนี่อยู่กับเสี่ยสมบัตินะครับตอนนี้นี่ครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผลงานดีโดดเด่นครับก็คือเจ้าอ่าเพชรสุวรรณนะครับเพชรสุวรรณ อีกหนึ่งตัวครับเอามาเมืองนี่เจ้าเพชรสุวรรณเนาะ เพิ่นเอามา เพิ่นออกมาร่วมงานครับออกมาออกงานมาเอามาออกบูธนี่แหละลองมาเมืองได้ครับ อยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะ ตัวสูงๆใหญ่ๆครับก็ถือว่ามาโชว์ตัวครับ เพิ่นห่างหายการโชว์ตัวการเดินสายไปแล้วช่วงหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็เพิ่งจะมา ออกงานใหม่นะครับเนาะเพราะว่าบางหันนี่ที่บ่าวเข้มเห็นก็อยู่ที่งานเกษตรนะครับงานเกษตร ของสกลนะครับ มันมันก็บ่งานเกษตรดิงานงานกระบือแห่งชาติอยู่ที่สกลนครเพิ่นก็เอาไปร่วมงานด้วยกันเนาะมื้อนี้เพิ่นก็เอาออกมาร่วมงานอีกทีนึงครับ งานบุญคุณลานเนาะอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ